ยิ่งทำยิ่งแก่ พฤติกรรมที่เราคิดว่าปกติ แต่กำลังเร่งให้ร่างกาย และใจแก่เกินวัย ความแก่ไม่ได้เริ่มที่ร่างกาย วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญกับชีวิตทุกวันคำว่ายิ่งทำยิ่งแก่ หลายคนฟังแล้วอาจยิ้ม บางคนอาจแปลกใจว่า มันจริงเหรอ แค่เราทำอะไรบางอย่างซ้ำๆ จะทำให้ดูแก่ขึ้น ได้ขนาดนั้นเลยหรือ คำตอบคือจริงครับ เพราะความแก่ไม่ได้มาจากอายุอย่างเดียว แต่มันมาจากพฤติกรรม เล็กๆ ที่เรากำลังทำซ้ำโดยไม่รู้ตัว ทั้งจากร่างกายและจากใจเราเอง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องความเสื่อมของเซลล์บอกว่า ร่างกายของคนเราเสื่อมทุกวันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เสื่อมเร็วขึ้น ก็คือพฤติกรรมเร่งความแก่ ในอีกด้านหนึ่งนักจิตวิทยาก็พูดตรงกันว่า บางคนอายุเพียง 35 แต่จิตใจเหมือนคนอายุ 70 ปี เพราะความแก่ของใจมันเริ่มจากความคิดที่ซ้ำๆ ความเครียด ความกลัว และการไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ลองคิดดูสิครับ การนอนดึกทุกคืน เครียดสะสม ไม่ดื่มน้ำ ไม่ตากแดด ดื่มกาแฟเกินวันละ2แก้ว พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูง ซึ่งเป็นตัวเร่งการทำลายคอลลาเจนในผิวหนัง ผลคือผิวหมองเหี่ยวย่น ร่างกายอ่อนเพลียง่าย แถมสมองยังสับสน หงุดหงิดง่าย เพราะคอร์ติซอลไม่ได้ทำร้ายแค่ผิว แต่ยังทำลายสมองอีกด้วย แพทย์บางท่านเรียกสิ่งนี้ว่าการแก่ก่อนวัยระดับเซลล์ เพราะเซลล์ถูกออกซิไดซ์เร็วกว่าปกติ และเมื่อร่างกายขาดเมลาโทนินจากการนอนดึก กระบวนการซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายก็ช้าลง เราจึงแก่เร็วทั้งที่อายุยังไม่มาก มาดูกันครับจากมุมมองของนักจิตวิทยา คิดว่าบางทีความแก่ที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากร่างกายเลย มันเริ่มจากใจที่หมดไฟ มักจะเกิดกับคนที่บ่นซ้ำๆทุกวันว่า เหนื่อย เครียด ไม่มีแรง และกับคนอีกประเภทหนึ่งคือ คนที่เลิกฝัน เลิกตั้งเป้าหมายใหม่ หรือปิดตัวเองจากโลกภายนอก คือคนที่กำลังแก่จากข้างใน และนักจิตวิทยาพบว่า สมองคนเราจะสร้างเซลล์ใหม่ได้ตลอดชีวิต แต่ก็มีเงื่อนไขเดียวคือ ต้องใช้งานมัน ถ้าเราไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ สมองจะไม่สร้างเส้นใยประสาทใหม่ ผลคือการคิด การจำ การมองโลกแคบลงทุกวัน การหัวเราะ การพูดคุย การเรียนรู้สิ่งใหม่ เป็นเหมือนวิตามินของสมอง คนที่หัวเราะวันละนิด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีแนวโน้มแก่ช้ากว่าคนที่เก็บกด หรือวิตกกังวลถึง 10 ปี เรามาดูพฤติกรรมหลักๆ ที่แพทย์ยืนยันว่า ยิ่งทำยิ่งแก่ 1. กินน้ำตาลเกิน น้ำตาลจับกับโปรตีนในร่างกาย เกิดกับกระบวนการไกลเคชันทำให้ผิวเหี่ยวย่น 2. นั่งนานไม่ยอมขยับ เลือดไหลเวียนไม่ดี กล้ามเนื้ออ่อนแรง
สมองขาดออกซิเจน 3. ไม่ออกแดดเลย จะทำให้ขาดวิตามินดี ก่อให้เกิดโรคกระดูกพรุนง่ายๆ และทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง 4. ไม่ดูแลฟัน เชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก จะส่งผลต่อการหิวและสมองโดยตรง 5. ดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่บ่อยๆ จะทำลายหลอดเลือดและผิวหมอง และทำให้สมองเสื่อม 6. ใช้มือถือก่อนนอน แสงสีฟ้าที่มาจากมือถือ จะทำลายวงจรการหลับของเรา เมื่อตื่นมาก็จะไม่สดชื่น และไม่ชอบออกกำลังกายเลย ร่างกายไม่สร้างเอนโดรฟิน ความสุขลดลง ระบบเผาผลาญก็จะเสื่อม ทุกข้อพูดมาไม่ต้องหยุดทั้งหมดในวันเดียวใคร แต่ถ้าเริ่มลดทีละนิด ก็จะช้าลงทีละขั้น หมอสรุปได้ว่า การชะลอวัยไม่ใช่เรื่องของครีม หรือวิตามินแพงๆนะครับ แต่มันคือความสมดุลของกายและใจที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างทางด้านร่างกาย 1. กินอาหารที่มีสีธรรมชาติ 5 สี 2. ดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ 8 แก้ว 3. เดินวันละ 30 นาที 4. ต้องเข้านอนก่อน 5 ทุ่ม และ 5. ยืดกล้ามเนื้อวันละ 10 นาที มาดูทางด้านใจนะครับ 1. ฝึกหายใจลึกๆ วันละ 3 ครั้ง 2. ขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรา 3. พูดดีกับตัวเองวันละประโยค 4. หัวเราะกับเรื่องเล็กๆ และ 5. อย่าหยุดเรียนรู้ ความแก่คือกระบวนการทางชีวภาพ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย อธิบายว่าร่างกายคนเราเริ่มเสื่อมตัวลงตั้งแต่อายุ 25 ปีแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เสื่อมเร็วหรือช้าขึ้นอยู่ที่พฤติกรรมประจำวัน มาดูกันครับว่า สิ่งที่ทำให้เสื่อมลง มีอะไรบ้าง สารอนุมูลอิสระ เป็นตัวร้ายสำคัญที่ทำลายเซลล์ทำให้ผิวเหี่ยวย่น สมองเสื่อม และภูมิคุ้มกันลดลง สารนี้เกิดจากหลายอย่างเช่น การกินของทอด ของหวานมากเกินไป และเกิดจากความเครียดสะสม และการนอนน้อยเกินไป เกิดจากมลพิษในอากาศ เกิดจากแสง UV ถ้าร่างกายไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอ เช่น วิตามินซี วิตามินอ e, เบต้าแคโรทีน หรือสารในผักผลไม้สีเข้ม เซลล์จะถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคือต้นเหตุของความแก่ก่อนวัย อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ สมองก็แก่ได้ และแก่เร็วกว่าอวัยวะอื่น นักประสาทวิทยาพบว่า สมองเริ่มหดตัวตั้งแต่อายุ 40 ปี และโดยเฉพาะในผู้ที่มีความเครียดเรื้อรัง เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลจะทำลายเซลล์สมองส่วนฮิปโปแคมปัส เป็นศูนย์ความจำและอารมณ์ ผลที่เกิดขึ้นคือ 1. ทำให้สมาธิสั้นลง 2. ความจำถดถอยและ 3. อาการซึมเศร้า วิตกกังวลง่าย แต่ข่าวดีคือ สมองสามารถฟื้นตัวได้ หากเราทำสิ่งต่อไปนี้ครับ 1. นอนหลับลึก 7-8 ชั่วโมง 2. ฝึกสมาธิ หรือหายใจลึกๆ วันละ 10 นาที 3. เรียนรู้สิ่งใหม่ เช่น ภาษา ดนตรี งานฝีมือ และ 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะสมองจะหลั่ง BDNF ซึ่งเป็นสารซ่อมแซมเซลล์สมองนั่นเอง มาดูพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอาการ ยิ่งทำแล้วก็ยิ่งแก่กันนะครับ ที่หมอยืนยันจากงานวิจัยคือ 1. นอนหลังเที่ยงคืน งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่า ผู้ที่นอนหลังเที่ยงคืนเป็นประจำ จะมีระดับของฮอร์โมนชะลอวัยคือโกรทฮอร์โมนต่ำกว่าคนที่นอนก่อน5ทุ่มถึง 40% 2. เครียดเกินไป งานวิจัยจากเยลพบว่าความเครียดเรื้อรังทำให้สมองหดตัวและเพิ่มความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ 3. กินหวานและแป้งขาวมากเกินไปทำให้เกิดไกลเคชั่นทำลายคอลลาเจนในผิว 4. ไม่ออกกำลังกายเลยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตแย่ลง และร่างกายขาดสารต่อต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ 5. นั่งนานเกินไปเกิน 6 ชั่วโมงต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคเบาหวาน พฤติกรรมที่ควรทำเพื่อช่วยให้ยิ่งทำยิ่งเด็ก หมอและนักจิตวิทยาแนะนำว่า 1. หัวเราะทุกวัน จะช่วยชะลอความแก่และช่วยลดคอร์ติซอล เพิ่มเอนโดรฟิน 2. เดินเร็ววันละ 30 นาที จะเป็นการกระตุ้นระบบหัวใจและสมอง 3. กินผักผลไม้ 5 สี เพื่อเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระ 5. มีเป้าหมายชีวิตทำให้สมองหลั่งโดปามีน เป็นสารแห่งแรงบันดาลใจ 6. อยู่กับคนที่คิดบวก พลังใจดีทำให้ร่างกายหลั่งออกซิโทซิน 7. ออกตากแดดตอนเช้า ร่างกายจะผลิตวิตามินดีและซีโรโทนิน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคุณลุงสมชาย คุณลุงมีอายุ 68 ปี เคยป่วยเป็นเบาหวานและความดัน แต่เปลี่ยนชีวิตด้วยการเดินทุกวัน วันละ 30 นาที และเลิกบ่น เวลาว่างก็จะปลูกผักสวนครัว ปัจจุบันสุขภาพดีจนหมอบอกว่าเหมือนคนวัย 50 ปี ความแก่ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณให้เราเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น อย่ารอให้ร่างกายเตือนด้วยความป่วย เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ดื่มน้ำพอเพียง พักใจ และยิ้มให้กับตัวเอง เพราะความอ่อนเยาว์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใบหน้า แต่อยู่ที่ความสว่างในใจ ความอ่อนเยาว์คือการมีชีวิตที่ยังอยากทำสิ่งดีๆ ต่อไปในวันพรุ่งนี้ และสุดท้ายเราอาจแก่ขึ้นทุกวัน แต่เราเลือกได้ว่าจะให้ใจเรายังหนุ่มสาวอยู่ไหม ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อจะได้สูงวัยอย่างสง่างามและมีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ